e.p.t.q ฟิลเลอร์ชั้นนำจากเกาหลีใต้เปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่ เจนเย่ เมธิกา จีรนรภัทร ในแคมเปญ Reflect You ชัดเจนในแบบฉัน ถ่ายทอดแนวคิดความงามจากความเป็นตัวตนที่แท้จริงของผู้หญิงยุคใหม่ พร้อมเดินหน้าสู่ตลาดอาเซียนและสร้างแบรนด์แห่ง Beauty with Responsibility ผ่านกลยุทธ์ดิจิทัลและเวิร์กช็อปแพทย์ทั่วประเทศ
ก็ รู้สึกดีใจมากๆนะครับที่ได้รับการตอบรับจาก ทาง คุณหมอแล้วก็คลินิกต่างๆมากมายนะครับรวมถึงได้รับความสนใจจากพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆท่านนะครับเราก็รู้สึกว่าผลิตภัณฑ์ของเราได้เดินทางนะครับมา หลากหลายนะครับแล้วก็สามารถสร้างนะครับความไว้วางใจในเชิงของคุณภาพนะครับความปลอดภัยและการใช้งานให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยครับกับการเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่ของเราคุณเจนเย่นะครับ
โอ้ยก็เป็นเกียรติมากๆค่ะดีใจมากที่ถูกเลือกให้เป็นพรีเซนเตอร์ของ e.p.t.q นะคะ ก็แสดงว่าหนูแบบเป็นตัวแทน gen ใหม่ค่ะ New Gen ค่ะก็ขอบคุณมาก
ทางบริษัทก็มีความยินดีนะฮะที่วันนี้ได้เดินทางแล้วก็ได้รับความร่วมมือนะฮะจากสื่อมวลชนแล้วก็ทีมแพทย์และก็คลินิกต่างๆรวมถึงคุณเจนเย่ที่รับผลิตภัณฑ์ของเราเราก็รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งที่รู้สึกว่ามีความผูกพันนะฮะเราก็รู้สึกว่าเราได้สะท้อนถึงผลิตภัณฑ์ของเราอย่างแท้จริงโดยบุคลิกที่สะท้อนออกมาในทุกมิติจากการที่ได้รู้จักคุณเจนเย่เองและผลงานของคุณเจนเย่ในทุกมิติเนี่ยเรารู้สึกว่าเรามีความภูมิใจที่ได้สะท้อนอย่างเกินคาดนะแล้วก็เชื่อว่าแพทย์เองหรือผู้บริโภคเอง ก็จะเล็งเห็นในสิ่งที่เราเห็นด้วยครับขอบคุณมากครับ ครับก็ต้องพูดว่าได้ชมผลงานนะฮะ ก็ผลงานของสงครามส่งด่วนนะฮะอันนี้ไม่ได้โปรโมททีวีครับ <laughs> ก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่สะท้อนถึงคนรุ่นใหม่นะฮะแล้วก็สะท้อนของคนที่ ไม่ใช่แค่มีมุมเดียวแต่มีความสามารถที่หลากหลายมีตัวตนมีความดีงามอยู่ในตัวเองนะฮะแล้วก็มีความ smart ซึ่ง ในความเป็นของ เขาเรียกคนรุ่นใหม่ในมุมของนานาชาติ global gen ทั้งพูดภาษาอังกฤษได้ภาษาจีนได้แล้วก็มีมุมแนวคิดในความเป็นธุรกิจมีความเป็น girl boss ซึ่งจริงๆมันเป็น inspiration ของคนในยุคนี้และก็ในอนาคตที่จะเกิดขึ้นซึ่งมันท้าทายกับสิ่งที่เราเรียกว่า global product global citizen ของเราซึ่งเราเล็งเห็นแล้วเรามีความภูมิใจครับ
ค่ะ ตอนนี้เหมือนได้มง Miss Globe เลยค่ะ <laughs> feel เหมือนได้มงเลย คือก็ดีใจมากที่ทางแบรนด์เล็งเห็นอะไรบางอย่างในตัวหนู ซึ่งอาจจะถ่ายทอดด้วยบทเสี่ยวหยูค่ะ จริงๆบทนี้ก็ทำให้คนได้เห็นหลาย ๆ มุมที่อาจจะไม่เคยได้คนอื่นได้เห็น ก็ดีใจมากที่ทางแบรนด์เห็นแล้วก็ได้มารับการเป็นแบบพรีเซนเตอร์ได้ present ผลิตภัณฑ์ที่ดีขนาดนี้ให้ทุกคนได้เห็น
ชัดเจนในแบบ
ชัดเจนในแบบของเจนเย่
ในแบบของเจนเป็นไง
หมายถึงอะไรคะ ชัดเจนออก หนูว่าเดี๋ยวนี้พอมันเป็น 2026 แล้วอะ ทุกคนเป็นตัวของตัวเองได้แล้ว อย่างแบบ มันทุกอย่างเปิดกว้าง แล้วก็ชัดเจนในแบบตัวเองก็คือเราอยากเป็นแบบไหนก็เป็นคนจะรักเราก็ต่อเมื่อเราเป็นตัวเอง
ครับจุดแข็งของสินค้าเลยก็คือว่าเราเป็นสินค้าที่มีความปลอดภัยสูงนะครับแล้วก็มีคุณภาพที่ดีนะครับรวมถึงบริการของเราเองเนี่ยก็เป็นบริการที่เข้าถึงได้นะครับแล้วก็เป็นบริการที่ตอบสนองความต้องการของลูกค้าของเราได้ดีนะครับแล้วก็ สิ่งที่เราพูดเนี่ยนะครับมันก็ได้ถูกพิสูจน์แล้วนะครับจากการที่ผลิตภัณฑ์เองอะถูกใช้นะครับไปมากกว่า70ประเทศทั่วโลกแล้วก็ ทั่วครอบคลุมทุกๆทวีป
ก็ถ้าใครอยากจะสวยเหมือนน้องเจนเย่นะฮะ นอกจากสิ่งที่น้องเจนเย่เป็นแล้วก็ขอให้มองในสิ่งที่น้องเจนเย่ได้เลือกนะฮะ ซึ่งเราก็เชื่อว่าเราเป็นบริษัทแล้วก็นำเข้าผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพและมีความตั้งใจในการที่จะสร้างผลงานเช่นที่คุณเจนเย่ได้สร้างผลงาน เช่นเดียวกันที่จะอยู่คู่กับ ตลาดทั้งในประเทศไทยและในต่างประเทศด้วยครับก็ขอฝากไว้ด้วย
ค่ะก็อยากจะฝาก e.p.t.q ไว้ด้วยค่ะจริงๆหนูก็เป็นคนที่ค่อนข้างเรื่อง Product มากๆ แล้วก็ คือจะเลือกเป็นพรีเซนเตอร์หนูก็ต้องมั่นใจมากว่าเขามีคุณภาพที่ดี แล้วก็ปลอดภัยแน่นอนก็อยากจะให้ทุกคนได้ลองจะได้สวยเหมือนเจนเย่นะคะ